ฝากกดติดตามด้วยนะครับผม แล้วก็กดกระดิ่ง อ๋ออย่าลืมกดแจ้งเตือนด้วยนะครับ เพื่อไปแจ้งเตือนท่าน แล้วก็กดถูกใจด้วยครับผม
FC ครับ วันนี้มีงานสวยๆลูกจานเรดาร์เปลี่ยนกลางอากาศ5 หนครึ่ง ลูกค้าสั่งทางเมืองนอกนะครับ แล้วดูกันนะครับ ตา สวยเหมือนนางฟ้าครับ นางฟ้ายังอายนะครับผมเห็นไหมครับ ชัดไหม ตาไม่มีโผล่ไม่มีอะไรแล้วครับ สวยครับเห็นไหมครับผม สวย เหมือนลูกวัดดวงครับ เหมือนลูกวัดดวงเลย ฟัง เหมือนลูกวัดดวงอันนี้เม็ดงานนะครับนะครับ จะมีลูกคู่แก่เฉบียแถมให้ชุดหนึ่ง ในชุดเดียวเนี่ยครับ ในชุดหนึ่งเนี่ยครับ แล้วก็นะครับ ลูกจานเรดาร์เปลี่ยนกลางอากาศ นะครับ ใหม่ล่าสุด แล้วมันดีอย่างครับ นี่แม่เหล็กอ้าวกล้องหันตามมาหน่อย ดูครับเนี่ย ในพวงกุญแจเห็นไหมครับ นี่เหล็กครับยกเหล็กขึ้นเป็นพวง นี่ยกกุญแจขึ้นเป็นพวงนะครับเหล็กขาวอย่างแรงๆเลยนะครับผมเห็นไหมครับ นี่ครับเหล็กขาวอย่างแรงๆเลยครับเห็นไหมครับ อ้าวดูทีนี้ ดูลูกจะเช็คลูกให้ดู นี่นะครับเช็คให้ดูเลยแม่เหล็กจับไม่ติดนะครับ ปึ๊บ เห็นไหมครับแม่เหล็ก นี่แม่เหล็กนะครับคือแม่เหล็กเช็คไม่ติดเอาหกน้อย ลูกหกติดไหมดูนะครับ ปึ๊บปึ๊บไม่มีสั่นไม่มีไหวเลย FC ไม่มีสั่นไม่มีไหวเลยครับ ของจริงมันคงไม่สั่นไม่ไหวเห็นไหมครับ เอาดูเอียว เอียวก็ไม่ติด สี่ก็ไม่ติด ห้าก็ไม่ติด อะไรอะไรก็ไม่ติดทางนั้นนะครับนี่คือเหล็กนะครับนี่คือแม่เหล็กครับนี่ก็ติด จะรีวิวให้ดูครับผม เอาดูนะ เวลาเขย่าปุ๊บนี่สมมุติว่า เดี๋ยว ดูตูดก่อนเหมือนนางฟ้าไหมครับ ตูดสวย นะครับสวยเหมือนเทพธิดาเลยครับตูดจานนะครับเหมือนวัดดวงครับเป็นงานหล่อเป็นงานหล่อซิลิมิก เป็นงานหล่อมาจากโรงงานครับสั่งทำจากโรงงานลำปางนะครับซิลิมิกเอาดู เขย่าปุ๊บเนี่ยครับปุ๊บนี่เราจะเอาเอี่ยวใช่ไหมเราก็ ต้องเอี่ยวก็ได้เลย อ้าว มาทางนี้ ปุ๊บเปลี่ยนลอยลงมาเป็นใจอากาศเลย5เห็นไหมครับ อ้าวดู สมมติว่าเราจะเอา6ปุ๊บเข้าไป เห็นไหมครับเป็น6เลย อ้าวเราจะเอา2เนี่ยเราเข้าทางนี้เลยนะ FC 2ค่อยๆฟืบบางคนซื้อไปแล้วเล่นไม่เป็นนะ ไปเป็นควายเลยครับที่เล่นไม่เป็นซื้อไปแล้วครับ เนี่ยครับจะให้ผมไปจับมือสอนผมไปจับมือคุณสอนหรอกครับแล้วยกขึ้นมาอย่างนี้ครับเนี่ยครับยก4ขึ้นมาเนี่ยเราจะเอา6อย่างนี้นะครับ เราเหินกลางอากาศนี้เลยปั๊บนี่เราก็ตั้งไว้นะครับ เป็น6เลยเห็นไหมครับผม เนี่ยสมมติว่าเราจะเอาเอี่ยวเรายกขึ้นมาอย่างนี้เอาเดี๋ยวโทษนะขออภัย นี่เราจะเอาเอี่ยวครับ เราตั้งขึ้นมาอย่างนี้เลย เหินเหินแบบนี้เลยเนี่ย เอี่ยวแล้วเลยเนี่ยมันเนี่ยเป็นเอี่ยวเลยเนี่ยครับ เห็นไหมครับเป็นเอี่ยวเลยยกตรงๆเป็นเอี่ยวเลย เห็นไหมครับ เพราะครับลูกนี่ครับ จะได้อะไรได้หมดจะเอา2แบบนี้ก็ได้เนี่ยเราจะล้มลูกอยู่นี่ก็ได้ ล้มอยู่กับจุดเนี่ยเราขึ้นเลยขึ้นแล้วก็ตั้งเม็ดสีอย่างเงี้ย นะครับ เห็นไหมครับเนี่ย จะเอา2เอาอะไรได้หมดเลยครับ หรือเราไม่สะดวกอย่างนี้เราสไลด์เข้าอย่างนี้ก็ได้ฟึบอย่างนี้ก็ได้3เม็ดเลย นะครับแม่น เนี่ยครับเราสไลด์เข้าแบบนี้ก็ได้ฟึบเป็นเอี่ยวเลย เห็นไหมครับ เราจะสไลด์เข้าแบบนี้ก็ได้นะครับเข้าทางข้างด้านข้างนะครับฟึบนะครับก็เป็น5เลย เห็นไหมครับ จะเอา3เม็ดก็ได้นะ5เนี่ยครับเข้าแบบนี้เลยฟึบเนี่ยลงก็เป็นแล้ว3เม็ดเลยนะครับฝากกดติดตามไปด้วยนะครับ ในเพจช่างอู๊ดไฮโลไฮเทคกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ตามด้วยกระดิ่งปิ๊งปิ๊งจะไม่ได้พลาดคลิปใหม่ๆของช่างอู๊ดไฮโลไฮเทคครับผมไปแล้วครับผมสวัสดีครับ